โอ้สวัสดีครับกับดัมซิ่งดินด่วน วันนี้ช่างเล็กเพิ่งไป ถอยเรือมาใหม่อีกครับ
สิให้กูเหือดำคันให้คันลูกให้ฟ้าวแล่นขึ้นไปเด้อ
อีกหนึ่งลำ ดูครับ
หามันโดดลงเด้อ
เพิ่งเอามาสดๆร้อนๆครับ เบนเบน สวยไหมครับ พร้อม ไอชุดลากครับ พร้อมตัวลากพ่วงเนาะ มีสีสันสวย ตัวนี้ถ้า ดูไม่ผิดถ้าไม่ผิดสีก็น่าจะเป็นสีเขียวครับ ตัวเดิมที่รีวิวอยู่ครับขายไปแล้วครับ ซื้อตัวใหม่มาครับ เดี๋ยวรอดูลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ลำเป็นล้านครับ คันนี้น่าจะประมาณ200,000ครับ 200,000 กว่าเนาะ ดูครับ เพิ่งเอามาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับนี่เพิ่งถอยเข้าร้านครับร้านสเต็ปคาร์ออริโอครับ เสี่ยเล็กจัดอีกแล้วครับ ไม่ชอบจัดอย่างเดียวครับ
ดูเอาเจ็ด ไม่ใช่เจ็ดขับ กัน
มามามา สีเขียวครับ อ๋อเกตได้ลองก่อนเพื่อนเลยครับ มาเลยมาเลย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวรอดูลำใหญ่ครับจะเทสลำใหญ่ให้ดูลำใหญ่นี่ซื้อเครื่องอีกประมาณ 300,000 กว่าครับ เฉพาะเครื่องนะครับไม่ใช่ตัวเรือ นี่ตัวเล็กครับนี่น่าจะประมาณ 250,000 มั้งครับ เดี๋ยวสอบถามราคาให้ดู อ๋อสอบถามราคาเสี่ยเล็กแล้วครับ ไอ ตัวนี้นี่เฉพาะตัวเรือนี่ 130,000 ครับ ไม่รวมเครื่องนะ เครื่องนี่อีก 100,000 ไม่รู้จะจบหรือเปล่าครับ เครื่องไม่ได้ครับตัวนี้มีเครื่องนะ มีตัวเก่าครับที่รีวิวไปคลิปที่แล้วเนาะ ไอเล็กไอตัวนี้จากฟุตครับ ตัวนี้13 ฟุตตัวนี้ดิครับ10 ฟุต12เนาะ นี่ตัวนี้12 ฟุตครับตัวนี้13 ฟุต ยาวกว่ากันนิดนึงครับ สายเรือสายตกปลาเนาะ ดูครับนี่ จอดเทียบเท่า กันครับ ท้ายเท่ากัน ตัวสีเขียวจะโผล่กว่าอยู่นิดนึงแต่ตัวนี้จะสั้นหน่อยตัวนี้ขายไปแล้วครับ ตัวนั้นต้องซื้อเครื่องใส่ใหม่อีกครับ เครื่องเดิมไม่ดีเสี่ยเล็กบอกเครื่องเดิมไม่ดีแต่ สภาพตัวถังเรือดีครับ พวกผ้าอะไรดีหมดครับ นี่ ถ้า ลงอ่างเล็กๆใช้ดีเลยครับ ถ้า13 ฟุตเนาะ เหมาะเลยครับเนี่ยตัวนี้2 คนโอเคเลยครับแต่ตัวนี้เล็กเกินครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวเรื่องเรือมีเยอะครับ เสี่ยเล็ก ชอบนี่จัดอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม